อเมริกาโน่ร้อน2แก้วได้แล้วค่ะ
อ้าว
อะไร ถ้าจะมาขวางก็ไสหัวไปเลยปะ
ใส่หัวไปเหรอนี่ไล่คนที่มาช่วยให้ไสหัวไปได้ยังไง คงไม่ยุ่งสินะ
อเมริกาโน่2แก้วค่ะ
อเมริกาโน่2แก้วรับทราบครับ
โอ้โหนักแสดงกงจะชงให้เองเหรอคะ
แหมแน่นอนสิครับสักครู่นะครับ
ค่ะ
นี่ ชงกาแฟเป็นด้วยเหรอ
จำไม่ได้หรือไงเมื่อก่อนฉันเคยรับบทเป็นบาริสต้าไงเล่า
อ๋อ จริงด้วยจำได้แล้วนายเคยเอากาแฟชงเองมาให้ฉันด้วย แล้วในนั้นก็มีน้ำปลาอยู่ ไอ้ชั่วเอ้ย
ตอนนั้นเธอทำให้ฉัน ดูไร้น้ำยาในสายตาคนทั้งประเทศไง
<coughs> ไง อยากลอง แข่งเรื่องขายขี้หน้ากันหน่อยไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ อยากลองหน่อยไหม
งั้นมาดวลกันตรงนี้เลยไหมล่ะ
안녕하세요
ซีรีส์พากย์ไทยมาไวสุดที่วิว กดเลย
และอย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะ